สวัสดีครับมิตรรักแฟนชมครับ คลิปนี้นั้นก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วครับ ทางหลวงหมายเลข สิบเอ็ด เป็นช่วงขึ้นเขานะครับ ช่วงนี้ เขาขาดเลยครับพี่เขาเรียกเขาขาด
เขาขาด ใช่
อืม
เขาขาดแต่ว่าไม่ไม่ได้ขาดนะทางไว้ ตอนนี้เราก็ค่อยๆขึ้นเขาไปเรื่อยๆแล้วนะครับ
ไต่เขา ครับผม ใช้ความเร็วที่ หกสิบ กิโลเมตรนะครับ ถนนเส้นนี้จำกัดความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรนะครับ แต่เราก็จะมากกว่านั้นอยู่นะ เพราะว่ารถมันว่าง นี่นะครับ เป็นช่วงลงเขาแล้วก็ขึ้นเขานะ จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ภูเขาก็เหมือนชีวิตคนนะครับ มีขึ้นมีลงนะครับ <laughs>
ถ้าอยู่ในระยะที่ปลอดภัยก็ต้องตามที่ กฎหมายกำหนดก็คือ หกสิบ กิโลเมตร
ใช่ครับ
นี่คือไม่มี คำว่าหวาดเสียว
ก็สบายๆนะครับเป็นภูเขาที่สี่ช่องจราจร
สบาย
ฝั่งนู้นก็สิบล้อค่อยๆคลานขึ้นมานะครับ ช่วงนี้เวลา สิบหกนาฬิกากับอีก สิบเอ็ด นาทีนะครับ
เราก็อยู่ที่เขาขาด เป็นทางเส้นทางระหว่างอุตรดิตถ์
เขาขาด
สู่จังหวัดแพร่
ครับ รอยต่อนะครับ
ต่อครับ
ขณะนี้ผมอยู่กับพี่แม็กก้านะครับ หรือพี่กิตติพงศ์ ก็
ไม่น่ามีใครรู้จักนะ
แนะนำตัวนะครับ ให้รู้จัก นะครับ หัวใจมีตีน Ontheway ครับ
สงสัยเราจะขึ้นเขาก่อนที่จะถึงจังหวัดน่านนี่น่าจะมืด
มืด เราก็จะนอนในเมืองก่อนนะครับ
จริงๆเราพยายามว่าจะไม่ให้ ไม่ให้มันมืดที่ตอนที่เราขึ้นเขา
ครับ อ๋อมี ไปน่านมีขึ้นเขาด้วยใช่ไหมฮะ
จะมีเขาใช่ครับจะมีเขาอีกลูกหนึ่งก็คือเขาครึ่งเขาเรียกว่าเขาครึ่งใช่ครับอันนี้เขาขาด
เขาครึ่ง นั่นเขาครึ่ง
ขาดก่อนแล้วไปครึ่งใช่ครับ
อ๋อ แสดงว่าภูเขาเล็กๆไม่เต็มลูกใช่ไหมฮะ
อ่าเขาเป็นชื่อของมันนะผมไม่มั่นใจนะว่าทำไม
ไม่มั่นใจนะ ทำไมเรียกเขาครึ่งนะ
เขาครึ่งใช่ ก็เป็นเขตรอยต่อกันจังหวัดแพร่จังหวัดน่าน
เขาครึ่งเราครึ่งนะ ห้าสิบห้าสิบนะ
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> ตอนนี้ลงเขามาแล้วครับ เดี๋ยวจะขึ้นเขาอีกนะ
ครับ
ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ผมบอกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวลง คือคือลงอยู่อยู่ประมาณสักห้าสิบหกสิบกิโล
ช่องขวาไว้เฉพาะแซงนะครับ เขาบอก
นี่ครับแดดเริ่มหมดไปแล้วสี่โมงนะครับ
อย่างอย่างเมฆบังครับ
เอาเพลงมา
<laughs> เมฆบังครับ ยังไม่หมด เดี๋ยวออกจากเมฆก็มาอีกครับ
เออ
ข้างหน้านี่เป็นรถทัวร์นะครับ เดี๋ยวจะดูว่าของบขสแน่นอนครับสีอย่างนี้ นะครับ
สมัยก่อนผมขึ้นบ่อยตรง
เหรอ
เนี่ยฮะขึ้นรถทัวร์อย่างนี้มา
กรุงเทพอุตรดิตถ์
ผมจะไม่ถึงน่านนะ
อืม เราขึ้นของน่านใช่ไหม
เราขึ้นของน่าน
โอเค
ชีวิต ดูผูกพันกับรถทัวร์
ครับ
ต้องเดินทางตลอดกลับบ้านก็ต้องเดินทาง
ทำงานก็บนรถทัวร์
ใช่ทำงาน
เวลาเราไปทำงานเราไปเป็นเดือนนะเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้ก็เป็นเดือนครับ
ใช่
แต่เมื่อก่อนไม่ค่อยมีคนนำรถส่วนตัวออกใช้ นะครับ เนื่องจากน้ำมันแพง หลายๆอย่างครับ เอากระเป๋าไปทีเป็นเดือนนี่ คนรถมองหน้าเลยนะครับ ขนมาทำไมเยอะแยะเขาต้องช่วยยกช่วยอะไร มีเครื่องอ่ะนะ
ทำไมไม่ไปขึ้นเครื่องบิน
เออ แท็กซี่ถามไปดอนเมืองหรือว่าสุวรรณภูมิครับเปล่าครับผมไปหมอชิดครับ <laughs> เห็นกระเป๋าลากไงนึกว่า
เออ
นึกว่าจะขึ้นเครื่อง
ดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะ
อ่า ก็ทุกวันนี้ก็ส่วนมากเราก็นำรถออก ปฏิบัติงานครับ
อ๋อมาแล้วนะแสงแดดมันโดน
มาแล้วโดนเมฆบังครับนี่ฮะ
มันโดน โดนเมฆมา
ขวามือก็จะเป็นนี่ฮะ
โอ้ตอนนี้เหมือนทุ่งสีทองนะ
ทุ่งสีทองซ้ายมือก็ได้
คือเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นทุ่งสีทอง
ซ้ายมือนี่ เป็นตอฟางดีกว่า นะนะซ้ายมือตอฟาง มองไปพี่เห็นแต่ทุ่งตอฟาง เราจะขึ้นเขาอีกนะใช่ไหมพี่
กรุงเทพ กรุงเทพหน้านี้ก็จะใช้น้ำมันถ้าเป็นหน้าปัจจุบันนี้ก็จะประมาณสองถัง
สองถังสอง
สองถังสองถัง
สองถัง
ครับเต็มถังสองถัง
รถยี่ห้ออะไรอะซิตี้
ใช่ครับใช่ตี
ซิตี้ฮอนด้าซิตี้สองถังนะครับ
ใช่
เต็มถังก็ประมาณเท่าไหร่ฮอนด้าซิตี้
ประมาณ เจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยก็พันสี่
ครับ
ถึงน่านนะครับไปกลับก็สองพันแปด
ไปกลับก็ สามพันตีประมาณ
เอาสามพันนะ
ครับ
โอเค อีกสองร้อยก็ฉอกออกนะครับ <laughs> ท้องฟ้าวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยงามนะครับ
คือแบบว่าเราก็ แจ้งให้กับคนที่อยากจะมาเที่ยวในช่วงนี้นะ
ครับผม
เผื่อว่าเราคงตามเรามามาเที่ยวช่วงนี้
ครับ
น้ำมันก็อยู่ประมาณนี้ได้คำนวณค่าใช้จ่ายถูก
ครับ
หลังจากนั้นก็จะเป็นเหลือค่า ไว้ใช้นะ
ไว้ใช้ไว้กิน
ในระหว่างการท่องเที่ยว
ครับผม เดี๋ยวนี้ก็มีคนละครึ่งนะครับ
ก็ครึ่งก็ใช้ได้ครับ
ครับ แต่ผมไม่มีนะครับ
<laughs> ไม่มีก็ เขาครึ่งแล้วกันเขาครึ่งเราครึ่งเลย
เราครึ่งนะ อำเภอตรอนนะครับตอนนี้จะไปจะเป็นแยกตรอน
ตลอด
นะครับ ก็จะมีบ่อเหล็กน้ำพีเลี้ยวขวาไปหรือว่าวนยานวัดณอุทยานสักใหญ่นะครับ เหล็กน้ำพีก็เป็นเหล็กที่พญาพิชัยเอามาทำดาบนะครับ ที่อำเภอทองแสนขัน
ใช่ครับ
นะครับ
เคยเข้าไปนะ เราเขาจะมีแม่เหล็ก
ให้ให้ตกนะ
ให้ไปตกเหล็กน้ำพี
บุญวาสนาได้ก็จะได้มานะครับ
ใช่ครับ ผมไม่ได้เลย
เอาเหรอ
<laughs> เอาเล่นเล่นได้อยู่ครับแต่ได้นิดหน่อย
อืม
พอเป็นเครื่องรางของขลังติดตัว
ครับ อาหารที่ อุตรดิตถ์ขึ้นชื่อนี่ก็จะมีข้าวพันผักนะครับ
อืมใช่ใช่ใช่
ก็จะเอาคล้ายๆพวกแหนมเนืองอะไรคล้ายๆที่เขากินกันแหนมเนืองอ่ะ เอามาพันพันพันเป็นแผ่นพันผักไว้นะครับ แล้วก็ทานกับน้ำจิ้มนะครับ ข้าวพันผัก
อืม นี่อยู่เหมือนคนอุตรดิตถ์นะ
อืมเคยมาทำงานครับ ก็จะขึ้นชื่อใน
ขนมจีน
ขนมจีน
ใช่
แล้วก็ทุเรียน
เรียนเมือง
หลงลับแลหลินลับแล
ลับแล ใช่ครับ
นะครับ ก็จะมีเมืองลับแลอยู่ด้วย
ถ้าได้ผ่านมาก็เดี๋ยวก็จะมีจุดแวะซื้อตามข้างทาง
ครับ หน้ามันนะนะ
อ่าเดี๋ยวเราต้องดูว่ามันมีหรือเปล่า
หน้าไหนไม่รู้ฮะ มีเป็นฤดูกาลหรือเปล่า
มันเหมือนก็จะมีเรื่อยๆนะว่าครับแต่ว่าฤดูกาลจริงๆเนี่ยมันน่ามันก็จะมีของมันอยู่
มีตลอดเลยเหรอ น่าจะหลังทุเรียนจันทร์นะนะช่วงนั้น
ใช่ ใช่
นี่ครับแสงแดดออกมาอีกแล้วนะครับเจิดจ้ามาอีกแล้ว ข้างหน้านี่เป็นนครชัยแอร์นะครับ นครชัยแอร์ก็ดีนะเขามีที่ชาร์จแบตอะไรด้วย
นครแชร์ก็ตอนนี้ก็มีไปถึงหน้าแล้วนะครับ
ในรถ ถึงหน้าแล้วใช่ไหม
ใช่ครับแต่อันนี้ก็ยังไม่ถึงอยู่ดีอุตรดิตถ์อยู่ดี
คันนี้เหรอ
<laughs> ใช่ครับนะครับกรุงเทพอุตรดิตถ์
โอ้อุตรดิตถ์รถเยอะนะอุตรดิตถ์นะ
เออ
อันนี้นครชัยแอร์ Gold Class นะครับ จะมี first class นะดีสุดนะ
ใช่ครับ
มีเอ่อเนี่ยต้นสักเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่นะครับที่เขาปลูกกัน
อืม
แต่เวลาตัดนี่ต้องไปขออนุญาตอำเภอนะครับ
จริงๆแล้วเป็นพืช ทางเหนือมานานแล้วต้นสักที่นิยมใช่ครับคนทางเหนือเขาจะสังเกตบ้านคนทางเหนือไหมเขาจะทำด้วยไม้ครับก็คือไม้สักนี่แหละ
เหรอ อ่า ไม้สัก
ใช่เพราะว่ามันแข็งแรง
เนี่ยนะครับ เมื่อก่อนน่าจะเป็นเอาไม้ธรรมชาติมาทำอะ
อืม
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้หมดก็เลยต้องปลูกเนี่ยปลูกเพื่อที่จะ
อ่าใช่
ต้องใช้เวลานะให้ลูกให้หลานนะเนี่ยขวามือนะครับ
ใช่ใช่ ก็ถ้าปลูกมานานก็จะได้ละอันนี้คนที่ปลูกไว้ตั้งแต่นานแล้ว
ครับ
อันนี้น่าจะยังกำลังเริ่มเริ่ม
นี่น่าจะห้าหกปีแล้วเนี่ย
อืม
ว่านะ
ทางก็ยังไม่ คดเคี้ยวมากครับแถวนี้
คดเคี้ยวช่วงขึ้นเขานิดหน่อยแล้วก็มาตรงอีกแล้วครับ
ครับ ทางก็ขับสบายครับจนถึงนู่นแหละจังหวัดแพร่
ครับ
ก็จะมีแพร่ไปน่านขึ้นเขานิดนึงแค่นั้นเอง
แล้วก็ถึงน่าน
ที่เป็นทาง คดเคี้ยวสักเล็กน้อย
แต่เราไม่บอกแม่นะว่าเรากลับบ้าน
ไม่บอก
ทุกวันนี้ก็ยังไม่บอกนะ
<laughs> เราจะไปเซอร์ไพรส์แม่ที่บ้าน
เซอร์ไพรส์
เมื่อวานยังคุยกันอยู่
ครับ
ก็ไม่ได้บอกว่าจะกลับ
เพราะเรายังไม่แน่ใจว่าเราจะไปหรือเปล่าด้วย <laughs> ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ นี่บ้านไร่ห้วยผีนะครับบ้านวังแดงแถวนี้นะครับ เอาละครับหยุดไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวไปพบกันอีก ในช่วงขึ้นเขาช่วงต่อไปนะครับ สวัสดีครับ